การพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning Spoy Model สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จัดทำโดย นางสาวภัทราวดี ใยดวง ตำแหน่งครูคศ1 โรงเรียนบ้านบ่อหิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ในภาคเรียนที่แล้ว ทำให้ส่งผลกระทบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะการอ่านในวิชาภาษาไทย ดิฉันจึงจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning Spoy Model สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านคำพื้นฐานได้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สามารถเรียนรู้ทักษะด้านการอ่านได้อย่างเต็มศักยภาพ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่มีต่อการพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning การจัดการเรียนการสอน Spoy Model ตามรูปแบบ Active Learning Spoy Model S ย่อมาจาก Start Action เริ่มต้นลงมือทำด้วยตนเอง นักเรียนเริ่มต้นเรียนรู้โดยการลงมือทำ P ย่อมาจาก Paint การใช้ภาพวาด สี มาช่วยในการเรียนรู้การอ่าน โดยการตกแต่งระบายสีให้สวยงาม O ย่อมาจาก Open Thinking การเปิดความคิดของตัวเอง และยอมรับฟังความแตกต่างของเพื่อนๆร่วมชั้นเรียน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน Y ย่อมาจาก Yourself ซึ่งมาจากคำว่า Believe in yourself การเชื่อมั่นในตนเอง การอ่านนั้นต้องมั่นใจและตั้งใจเพื่อที่จะอ่านได้อย่างถูกต้องและภาคภูมิใจ วิธีการดำเนินงาน ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Spoy Model จัดการเรียนการสอนโดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ 6 แผน 12 ชั่วโมง แผนที่ 1 ทบทวนสระ พยัญชนะ แผนที่ 2 การอ่านคำพื้นฐานป.2 จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 1 เรื่อง น้ำใส แผนที่ 3 การอ่านคำพื้นฐานป.2 จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 2 เรื่อง ใจหาย แผนที่ 4 การอ่านคำที่มีสระเอีย แผนที่ 5 การฝึกอ่านคำพื้นฐานที่มีสองพยางค์ แผนที่ 6 การอ่านคำที่มีตัวการันต์ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ประสิทธิภาพด้านผลลัพธ์ ระหว่างคะแนนทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยแบบการพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก่อนเรียนมีร้อยละ 50 หลังเรียนมีร้อยละ 90 ดังนั้นคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน ผลการศึกษา 1. ได้อ่านคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้อย่างถูกต้อง 2. ได้แนวทางสำหรับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนต่อไป 3. ผู้เรียนมีความตระหนักในคุณค่าของการเรียนรู้ โดยใช้การพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ต่อไปจะเป็นภาพกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Spoy Model ขอเชิญทุกท่านรับชมได้แล้วค่ะ
โยงเลย โอเคปรบมือให้อีคิว อ่ะโยงเลยค่ะ โอเค
ไม่ใช่หา
มาลูกน้องนางหยิบเลขหนึ่งมาให้ดูเลย หยิบเลขหนึ่งมาเลย โอเค แล้วมันเป็นคำศัพท์โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย เป็นคำศัพท์ค่ะลูก เอาไว้ช่วยกันอ่าน ช่วยกันอ่านด้วยกันกับธนพจน์นะคะ ถ้าคำไหนไม่ได้เดี๋ยวถามครูเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนจับฉลากกล่องสุ่มบอกนะลูกเนาะ เราก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นจับหนึ่งคนจับหนึ่งคนลูก ธินภัทรจับเดี๋ยวก่อนใจเย็นค่ะให้จับกันทุกคนแน่นอน ธินภัทรจับลูกธินภัทรได้เลขอะไรเอาให้เพื่อนดูสิ ธินภัทร ลุกมาลุกมาดูให้เพื่อนดูเดี๋ยวก่อนใจเย็น เลข15 15อยู่ไหนไปหาดูสิลูก15อยู่ไหน ดู15อยู่ไหน เจอหรือยัง เจอแล้วดึงออกมาดูให้เพื่อนดู ได้คำศัพท์คำไหนบ้าง ได้คำศัพท์คำไหนบ้างเอาให้เพื่อนดูก่อน วันนี้นี่ลูก ได้คำศัพท์เยอะเลย ช่วยกันอ่านสองคนกับปิ่นมุกคำไหนไม่ได้ถามครูนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวค่อยๆกัน ให้ผู้หญิงจับนะลูกเนาะ ดูให้เพื่อนดูดูให้เพื่อนดู ดูให้เพื่อนดู เลขอะไร เลข7เอาไปจับดูเลยเลข7อยู่ไหนลูก เลข7อยู่ไหนเอ่ย โชว์ให้เพื่อนดูได้คำง่ายไหมเนี่ย ง่ายไหม พอได้อยู่ไปฝึกอ่านด้วยกันกับน้องซีนะคะ ใครยังไม่ พัชรพรมาลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณจะเรียกเองนะคะมาจับเลยจับมาให้เพื่อนดูได้เบอร์อะไร ได้ยากหรือง่าย ส่งให้เพื่อนดู เบอร์ 9นะคะหมายเลข9ไปหาเพื่อนลูกหมายเลข9อยู่ไหน แบบ easy เหรอ หมายเลข9ได้คำศัพท์เหล่านี้ไปดูให้เพื่อนดูได้คำศัพท์เหล่านี้นะคะ ไปฝึกอ่านด้วยกันกับปียาค่ะลูก ไม่วันมีธิดามา ไข่มุกมาจับมาลูก ไม่ไข่มุกจับนะว่าเนาะ เออให้ผู้หญิงจับเนาะอ่ะ ไข่มุกจับเลย ได้เลขอะไรให้เพื่อนดูเลขอะไรนี่ เลข8ได้เลข8นะคะเอาเลข8มาเลยลูก เออพี่ไม่รู้ เลข8ลูกเลข8ได้เอาสิ่งให้เพื่อนจับไหมล่ะ เออโอเคอ่ะให้เพื่อนดู โอเคได้ค่ะพวกนี้ไปฝึกอ่านกับเพื่อนนะลูกนะ เอออ่านด้วยกันฝึกอ่านด้วยกัน อ่ะต่อไป มาเรียวพงมาลูกมา โอเคเรียวพงเรียวพงเลย ได้เลขอะไรให้เพื่อนดู อ้าวเอาเลยเลข10โอเค easy เหรอให้เพื่อนดูสิ ได้อยู่โอเค อ่ะไปฝึกอ่านกับออมสินเลยนะลูกคำไหนไม่ได้ถามครูนะคะเดี๋ยวให้ครูแบบครูไปก่อนเนาะอ่ะมาทำดีๆลูกทำดีๆ อ่ะจับได้เลยค่ะกล่องสุ่มคำศัพท์ค่ะลูก สิบอะไร สิบ โอ้โหได้คำว่าอะไรบ้างนี่ โอ้ ไปฝึกอ่านกับกิตติศักดิ์นะคะอ่านได้อยู่แล้วเนาะ เอออ่านได้อยู่แล้วอ่ะ อรรถพลกับเดี๋ยวก่อนอรรถพลกับพัทรพลจะให้ใครเป็นคนจับ เอาไง ไม่ตัดสินใจกันเองลูกตัดสินใจกันเอง อายุนั่งลงก่อนค่ะ ตัดสินใจกันเองลูก ถ้าไม่งั้นจะให้คนอื่นแล้ว เข้าใจว่าอยากจับแล้วพูดแต่ไม่ไปตกลงกันเอง
เบียด
ลาด ถอด ทอด กอง เด็กๆอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะหนึ่งสองสาม
ผ้าเช็ดหน้า ผีเสื้อ สาก เปียโน แป้ง ผ้านวม ผู้คน ราก
ปูด
ลาก
ลาก
ลิง เตียง ผ้าปูที่นอน ผู้ช่วย กอด
ถอด
ทอด ชิง กล่อง ผ้าห่ม มีด
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เอา
เผา เลีย เคาะ แท มือ ตำ ตัว เตะ ดู มา ไป
ชี้มือ
เผา เลีย เคาะ แท มือ ตำ ตัว เตะ ดู มา ไป
ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จะเกิดประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ และเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างมาก ขอกราบขอบพระคุณค่ะ